สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่ดาว Y&KGAMER เอง และวันนี้นะคะพี่ดาวจะมาเล่นแอป Mall Security Simulator นั่นเองหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นยามที่เขาเรียกอะไร ที่ห้างอะไรอย่างนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า เหมือนจะเลือกเป็นได้แค่อย่างเอ้ย อะไรอ่ะ เป็นคนเหมือนกัน ใส่ยูนิฟอร์ม แพงจัง เราเป็นตัวละครนี้นะคะเลยไม่เห็นยูนิฟอร์ม <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะ อุ๊ยตัง อ๋อต้องไปอะไรนะ เข้ากลุ่มก่อนงั้นเดี๋ยวเราก็ ดูเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องหยิบอาวุธ ซึ่งเรามีตังค์0 บาท เราได้แค่ต่อยนะคะ มีสเปรย์พริกไทยด้วย <laughs> โจร เฮ้ยคุณผู้หญิง ทำไมแต่งตัวแบบนี้ โดนจับนะ เดี๋ยวเราจะไม่จับคนนี้นะคะ เราจะตรวจคนหน่อยสิ ขอเช็คหน่อยนะคะโอเคไปได้ค่ะขอบคุณค่ะ เราจะ เช็คคนที่ เราจะจับคนนี้นะเพราะเมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าเขาจะไม่ขโมยของอีกแล้วเพราะฉะนั้น คนนี้อาจจะใช้นี่ไง นี่ไปอยู่กับเพื่อนเอ้า ว่าจะให้อยู่กับเพื่อนโถย ได้50 เหรียญนะคะ อุ๊ยอีคนนี้อีคนนี้อีคนนี้ ขอเช็คหน่อยนะคะ ว้าย โอ้ยเจ็บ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 เออเพื่อนช่วยกันเบคอนช่วยกัน จับจับจับคุมเออ จับกุมได้แล้วนะคะทุกคนจริงๆเราสามารถจับกุมเขาได้เลยไม่ต้องไปตีเขาให้ตุยก็ได้นะ เราได้มา90 เหรียญนะคะเอ้า เบคอนเยอะมากเลยนะในนี้เป็นคนแต่ที่ใช้แต่ของฟรีๆ เดี๋ยวเราจะตามหาคนที่ดูเหมือนแบบว่าเป็นโจร เธอคนนี้ดูน่าสงสัยไหมเบคอน โอเคไปได้ ผู้ชายคนนี้ก็ดูน่าสงสัย โอเคไปได้ขอบคุณค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทำไมเขาดูรีบเดินออกจากเซฟ ไปเลยขอบคุณ คนนี้เขาดูเดินเร็วๆแปลกๆโอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเช็คคนนี้ก่อน เฮ้ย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 คนนี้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  จับ ถ้าร้านไหนมีคนออกมาแล้วมันดังตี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 อุ้ย จับเขาสิเพื่อน เดี๋ยวเรา จับเลย วิ่งไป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  ตอนนี้นะเราต้อง ทำงานให้เรียบร้อยเลยนะเราจริงๆเราอาจจะสามารถบุกรังโจรได้แต่เรายังบุกไม่ได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวนี่ไปอยู่รวมกันเลย เฮ้ย ทำไมอะทำไมเขาไม่เข้าไปเข้าไปนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปเลย คนที่เขาใส่หมวกเขาจะดูน่าสงสัยเป็นพิเศษ เฮ้ย แต่งตัวโป๊ะ เอาคนนั้นก่อนก็ได้ หยุดค่ะห้าม จับเลยแล้วกัน จับจับจับเลยละอุ๊ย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 เดี๋ยวคนนั้น ขอคนนั้นก่อน จับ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 เขาสิจับ จับเลยเพื่อนจับ เราปล่อยไอ้คนแต่งตัวโป๊ไปก่อนนะคะเพราะว่า เพื่อนก็จะคนนี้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 เขาดู น่าสงสัยเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะต้องเดินดูตามร้านด้วยนะคะถ้าร้านไหนดังติ๊ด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 เท่ากับร้านนั้นมีโจรนะคะ อย่างเมื่อกี้ร้าน below 10 เหรียญก็คือเหมือนร้านทุกอย่าง10 บาทนะคะทุกคน ก็ นี่คนที่ถือถุงอ่ะเขาจะดูมีพิรุธนี่ไงเห็นไหมพอคนที่ถือถุงอ่ะ นี่คนที่เขามีถือถุงเดี๋ยวเราค่อยตามเขาไป ลองดูนะคะว่าคนที่ถือถุงเนี่ย จะเป็นคนร้ายทุกคนหรือเปล่าอย่างเธอคนนี้เขาถือถุงใช่ไหม เขาก็ โดนจับ ขอโทษด้วยนะเธอ ขออนุญาตดูนะ เอ้ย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 เดี๋ยวเราจะไปกล้อง6กันนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่ามันอยู่ไหน ไปงั้นเดี๋ยวเราวิ่งมาเลยดีกว่า นี่ไงกล้อง6จับเลยเพื่อน จะไปต่อยเขาทำไมจับสิเพื่อน มาแล้ว เข้าไปซะ แม้จะไม่ได้อยู่ในคุกแต่ก็เข้าอยู่นะ คือมันเกมบั๊กกันทุกคน นี่คนนี้ถือถุง คนนี้ถือถุง Stop ขอดูหน่อยนะคะเห็นไหมคนถือถุงจะเป็นทุกคนเหรอ มันเป็นทุกคนไม่ได้นะคนถือถุงอะ เราได้เป็นตำรวจเลเวล2แล้วนะทุกคนอุ๊ยคนถือถุงไอ้คนถือถุงไอ้คนถือถุง อยากจะเข้าไปเลยจัง แต่ว่าเราต้อง เป็นเลเวล3ก่อนนะคะถึงจะเข้าได้ เอ๊ะไอ้คนเอ้ย คนถือถุง คนถือถุง เดี๋ยวเราจะลองเอาคนถือถุงคนนี้ดูนะคะ คนถือถุงคนนี้รอดนะคะ คนถือถุงคนนี้สิ คนนี้รอดนะคะ ไป อุ๊ย ไอคนใส่หมวกมันจะน่าสงสัยเป็นพิเศษ Stop Stop it Stop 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 เดี๋ยวเราลองไปเอาคนถือถุงคนนั้น หยุด หยุด เราไม่มีแบบว่ามี การแบบ เราสามารถเป็นโจรได้ด้วยนะ แต่เราต้องเลเวล3ก่อน ถ้า security เนี่ย เราได้ 5 นาทีต่อ 50 เหรียญ ถ้าเป็นพนักงานเนี่ย เราจะได้ 75 เหรียญต่อ 5 นาที เราลองเป็นแคชเชียร์ไหม แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เธอไม่ใส่เสื้อผ้า เธอหยุด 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 ไป เฮ้ย เธอคนนั้น มีคนเข้าไปในร้านค่ะ ถ้ามันดังติ๊ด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 เท่ากับใช่แล้วล่ะ นั่น ใช่จริงๆ หยุด นี่คือการจับกุม หยุดเลย ไอคนนี้สิ ไอคนนี้ไม่ ถ้าเราอยากดูง่ายๆนะ คือดูหน้าร้านมันจะเหมือนดังติ๊ดติ๊ด ตุ๊ดติ๊ดติ๊ดติ๊ดต๊อด แต่จะให้เขาเข้าไป อย่างเช่นเรามาปล่อยเขาตรงนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน คนนี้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  เรานะคะหน้าที่ของเราก็คือจะเป็นแบบว่าเช็คคนไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น โจรนะคะ กับพนักงานเป็น คนดูแลห้างนะก็จะเป็น 50 เหรียญต่อ 5 นาทีนะคะ ถ้าเป็นโจรเนี่ยจะได้ 25 เหรียญต่อ 5 นาที แต่ว่า หน้าที่เป็นแบบว่าแคชเชียร์เนี่ยก็คือ จ่ายอุ้ยมาแล้ว เอาเป็นไฟรายนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไฟรายถ้าไม่มีแต่คนเอาเห็นไหม เราก็จะได้เงิน 75 เหรียญไป น้ำไอศครีมขอบคุณค่ะ เห็นไหม ไอ้คนโป๊ะ ฉันไม่ได้โป๊ะฉันแค่ใส่เสื้อสีมันผิวฉัน เอาละค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ แป๊บเดียวมีตั้ง500บูท เดี๋ยวเราทอดเป็นฟราย งั้นเดี๋ยวเรามาทำ ออเดอร์แรกกันก่อนดีกว่า เราจะทำเป็น มิลเชคก่อนแล้วกันนะคะ milkshake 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 start order สิ ฉันจะเอา milkshake ฉันจะทำ milkshake milkshake แพนเค้ก milkshake แพนเค้ก <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะทำ milkshake เราไม่ทำ milkshake หรอกทุกคน เราแค่มา ทำนี้ก็ได้ ได้ตังค์ทีละ3แล้วก็ได้ เขาเรียกอะไร XP ทีละ3นะคะ ได้ตังค์ทีละ7สิ ใครว่าอันไหนดูสนุกกว่ากันพี่ดาวว่าไอ้อะไรนะ ไอ้เขาเรียกว่า กาดอะสนุกกว่า อยากรู้จังเลยว่าเรา ทำงานร้านได้ไหม เรายังเป็นโจรไม่ได้ งั้นเราไปเป็น Watchman ดีกว่า มียาขายด้วยแต่แพงมาก มาเร็ว มาเร็ว จับสิเพื่อนจับ เออ นี่คือการจับคุมหยุดได้แล้ว บางคนนะคะเขาจะเป็นโจรแบบโผล่หน้าโผล่ตาแบบเป็นโจรแบบนี้ไม่ใช่แต่งตัวเป็นคนปกตินะคะ ไปอยู่กับเพื่อนแกไป ไอ้คนโป๊ะไอ้คนโป๊ะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุด เฮ้ย โอเคไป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  ร้านกระเป๋านี่ตัวดีเลยขอ เหมือนเห็นโจรเมื่อกี้แต่กลัวในร้านกระเป๋าดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บ อันนี้ไม่ดังอันนี้ไม่ดัง นี่คือออกจากห้างไปเลย ติดไหม คนนี้ไม่ติด คนโป๊นี่มันเหมือนคนที่เราอะไรนะ หยุด หยุดหยุด แล้วมันไม่ยอมให้เราเช็คทุกคนแสดงว่ามันเป็นโจรเหรอ อันนี้เป็นแบงค์ นะคะ ร้านกระเป๋าเอ้ยกระเป๋าเอ้ยถูกได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดู ร้านที่เขามีเซ็นเซอร์อย่างเช่นร้านเสื้อผ้าอุ้ยร้านนี้ ก็มีเซ็นเซอร์นะคะเป็นเหมือนร้านขายของชำแล้วก็เสื้อผ้า ชื่อร้านว่า The Garage ฮะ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 
Attention shoppers, the mall is now closed.
จับครับ ตอนนี้นะคะห้างปิดแล้วซึ่งตอนห้างปิดนี่แหละโจรจะเยอะมากเราจะต้องทำงานตอนดึกด้วยนะคะ เราต้องทำงานตอนดึกนะคะตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบหก แล้ว ห้างกำลังจะปิดนะคะเขาบอกว่า ฮะห้างปิดแล้วเหรอตอนนี้ ห้างปิด 9 PM อาจจะมีล่าช้าเนาะ 9 PM อ๋อนี่ไงอาจจะมีล่าช้าไปนิดนึง นั่นไงโจรมาแล้วครับ โจรมาแล้วครับเจฟ แต่ว่าคุณลูกค้าบางคนเขาก็อาจจะอยู่นะคะ บางคนเขาจะเป็นคนบริสุทธิ์ที่เขาแบบว่า ปิดแล้วนะคะคนบริสุทธิ์จะหาย คนบริสุทธิ์ตอนนี้เขาจะออกไปหมดแล้วนะคะเหลือแค่โจร ขออนุญาตตรวจค่ะหยุดค่ะขอตรวจนะคะ ขอบคุณค่ะ คนบริสุทธิ์เขายังอยู่นะคะแต่ว่า ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตตรวจค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้โจรไอ้โจรโจรโจร ไอ้โจรไอ้โจรไอ้โจรนี่ไงโจรโจรโจร ขอโทษค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตตรวจค่ะ ขออนุญาตเช็คนะคะ ตรวจค่ะ ขออนุญาตตรวจนะคะ ตรวจเช็คค่ะ ตรวจเช็ค จับ เดี๋ยวเราต้องไปเช็ค ไอ้คนนี้ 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 ไม่เอาคนนี้ เดี๋ยวเราเอาคนนี้ โจร ขโมยของอยู่ ต่อยมันไปเรื่อยๆ ได้แล้วนะคะ คนหนึ่ง เห็นไหมทุกคนตอนกลางคืนน่ะ โจรจะเข้ามาเยอะมากนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนกาดน้อย กาดเขาจะน้อยนะคะ ตอนกลางคืนก็เลยโจรเยอะมาก งั้นเดี๋ยวถ้าผ่านพอเช้าปุ๊บนะ พี่ดาวก็จะปิดคลิปแล้ว อยู่สักคืนนึงนะคะ เฮ้ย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 เป็นตำรวจเฮ้ย อ๋อ มันเป็นโจร จับคุม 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 เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะว่าใครเป็นโจรบ้าง โมโมเป็นโจรอยู่ อ๋อ โมโม โมโมเป็นโจรนะทุกคน โมโมเป็นโจร ขออนุญาตจับตัวคุณโมโมนะคะ หยุดค่ะ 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 คุณโมโมหยุด คุณโมโมหยุดค่ะ คุณโมโมหยุดค่ะ หยุด คุณโมโม คุณโมโมหายไปแล้ว เฮ้ย ไอ้โจร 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 ขอโทษนะคะ เฮ้ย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  หยุดค่ะ ขอโทษด้วย เพื่อนไปเอาอันอื่นดิ เอ้ย อ๋อ โมโมเขาเปลี่ยนเป็นอะไรนะ เปลี่ยนเป็นคนดีละ โอ้ โจร เลือดเหลือ60เลยเมื่อกี้ 60 หรือ 50 ก็ไม่รู้ เฮ้ย ไอ้โจรแกเอาอีกแล้วนะ ไอ้โจร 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 เดี๋ยวเราเอาไอ้โจรดีกว่า คือโจรเขาจะมาแถวร้านกระเป๋าเยอะมากเลย ไอ้โจรหยุด ไอ้โจร ไอ้โจร แล้วก็ชกเขาตอนขโมยเนี่ย ชก ชก เออ จับ เออ มาสิ มาดิ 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 หยุด มาดิ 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 มาสิ เอาหยุด หยุด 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 เออ เออ เฮือ มันวิ่งไปแล้วเพื่อน เฮ้ย ตายเลยทุกคน เรามีตังค์1,000 บาทแล้วนะคะ แต่ โอ้ นี่ก็6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราปิดคลิปสัก7:30แล้วกัน โจรมันยังอยู่เต็มร้าน ต้องรีบเคลียร์โจรก่อนที่ลูกค้าจะมานะคะ ไม่งั้นลูกค้าเขาจะรู้ว่า ที่ห้างนี้โจรเยอะ หยุด ไอ้โจร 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 หยุด สู้แบบตาต่อตา ใจต่อใจ เออ ตาต่อตา ใจต่อใจ ค่อย อุ้ย เปิดแล้วนะคะ เขาเปิดตอน7 โมงนะคะ คือเราต้องรีบเคลียร์โจรตอนสัก6 โมงนะคะ 50 บาท เพื่อ ขออนุญาตตรวจค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย คนนี้เขาเป็นคนข้าง ขออนุญาตตรวจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตตรวจค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นร้านเหมือนจะเป็นร้านขายของ ขออนุญาตนะคะ ขอตรวจหน่อยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะคุณพี่ ไปเลย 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 หยุด หยุดค่ะ หยุดค่ะ หยุด อุ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยอะ น่ารัก อยากได้พอดี ราคา โอ้โห แพงมาก หยุด อุ้ยโจร ทุกคนเคยเห็นโจรละ มันกำลังเข้าไปที่โซนอาหารนะคะทุกคน เห็นโจรแล้วใช่ไหม เอ้า ทางนั้นมันทางออก โอ้ย จะบาตุย จะบ้าตาย แต่ว่าบางร้านเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์สแกนนะคะ เราออกไปข้างนอกไปตามโจรไปไม่ได้หรอ นี่ไง ออกไม่ได้ ออกไปตามโจรไม่ได้ทำไม ขอบพระคุณ คนนี้ คนใส่หมวกน่าสงสัยอยู่ ไอคนที่เขาแบบว่า กำลังจะพิมพ์อะไรบางอย่าง เขาบอกว่าเหมือนเขาจะกลับมาขโมยอ่ะ เขาทำตัวเป็นบริสุทธิ์ ขอบคุณค่ะ เอ้านี่มัน9 โมงแล้วงั้น พี่ดาขอตัวลางั้นวันนี้พี่ดาขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe พี่ดาด้วยนะ บุยบุย สวัสดีค่ะ